สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ YuuRollLand Channel ค่ะ ดินแดนที่จะให้ทั้งความรู้และความบันเทิงแก่ทุกคน มีอนิเมะอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ที่กลายเป็นกระแสโด่งดังมากๆ เมื่อปี สองพันเจ็ด ที่เป็นการ์ตูนที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นการ์ตูนต้นแบบของลูกผู้ชายเลย อนิเมะเรื่องนั้นก็คือเทนเงินทบป่ากุเรนลากัน หรือชื่อไทยก็คืออภินิหารหุ่นทะลวงสวรรค์ค่ะ ทะลวงจริงๆ การ์ตูนที่ว่าด้วยเรื่องที่โลกในยุคสมัยหนึ่งค่ะ ผู้คนเนี่ยต่างหนีมนุษย์ประหลาดที่เรียกกันว่ามนุษย์อสูรที่อยู่บนพื้นดิน ไปใช้ชีวิตหลบอยู่ใต้ดินกันแทนค่ะ ผู้คนเนี่ยต่างหวาดกลัวแล้วก็ไม่มีใครกล้าขึ้นมาบนพื้นดินนะนะ แต่แล้วในวันหนึ่งค่ะ ในหมู่บ้านจีฮา หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ใต้ดิน ก็ได้มีชายหนุ่มบ้าดีเดือดคนหนึ่งค่ะ ที่แบบอยู่ดีก็อยากจะขึ้นมาบนผืนดิน เพราะเชื่อว่าข้างบนพื้นดินเนี่ยจะต้องมีท้องฟ้าอันกว้างไกลแน่ๆเลย เพราะว่าพวกที่อยู่ใต้ดินเนี่ยก็มักจะถูกหลอกค่ะ ถูกแบบหลอกโดยอารยธรรมต่างๆ ว่าแบบเออข้างบนเนี่ยมันมีสัตว์ประหลาดนะ มันน่ากลัวนะ บางทีก็หลอกว่าแบบเป็นสวงสวรรค์ขึ้นไปต้องไปพบพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะถูกห้ามไม่ให้ขึ้นไปบนพื้นดิน และตัวผู้ชายคนนี้อยากเห็นท้องฟ้าอันกว้างไกลด้านบนมากๆเลยค่ะ อารมณ์คล้ายๆไททันเลยเนาะ หรือว่า และพ่อหนุ่มคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าคามินะค่ะ ชายผู้ขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยความเชื่อมั่น กล้าได้กล้าเสีย ห้าวหาญ มีความเป็นผู้นำสูง คามินะเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งค่ะ ที่ไม่ได้เป็นพระเอกเหมือนไอหมอนี่ แถมมีบทอยู่เพียงแค่ แปด ตอนจาก ยี่สิบเจ็ด ตอนค่ะ เพราะหลังจากนั้นก็ที่รู้ๆกันนะคะว่าเขาได้มองเท่งไปเรียบร้อย แต่กลับเป็นตัวละครที่มีบทบาทและเป็นที่พูดถึงจากทุกๆตัวละครมากๆ ต่างยกย่องกันว่าคามินะเนี่ยคือลูกผู้ชายอย่างแท้จริง อย่างที่คิตตันเคยพูดกับโยโกะว่ายิ่งอายุมากขึ้นฉันก็ได้รู้ว่าคามินะเนี่ยเป็นลูกผู้ชายที่ยิ่งใหญ่จริง เพราะงั้นเรามาดูกันค่ะว่าอะไรที่ทำให้คามินะเนี่ยเป็นแรงใจแรงสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของทีมกูเลน ไปดูกันเลย กล้าหาญชาญชัยและมองโลกในแง่ดี คามินะเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกเสมอค่ะ ไม่ใช่ว่านางพร้อมบวกเสมอนะ ถึงแม้บุคลิกจะเป็นอย่างนั้นก็เถอะ แต่คามินะเนี่ยจะเป็นคนมองทุกสถานการณ์ให้มีความเป็นไปได้สูงที่สุดก่อน แม้ตัวเขาก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละค่ะ ที่จะมีมุมที่แบบเออเสียกำลังใจหรืออะไรก่อนบ้าง แต่เขาจะเป็นคนแรกที่ฮึดขึ้นมาได้ก่อนเสมอ อย่างที่คามินะเคยเล่าถึงอดีตให้ฟังค่ะว่าเขากับชิมอนเนี่ยเคยติดอยู่ในอุโมงค์จนออกมาไม่ได้ เมื่อเขาเห็นชิมอนที่กำลังพยายามขุดต่อไปเนี่ย คามินะจึงลุกขึ้นมาค่ะ พูดปลุกกำลังใจทุกๆคนจนทุกๆคนเนี่ยสามารถออกไปได้ และนอกจากจะเป็นคนที่มีความคิดบวกขนาดนี้แล้วเนี่ย เขายังเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่มีบุคลิกที่คนอื่นเนี่ยนับถือ มีความสามารถในการพูดเสริมกำลังทีมด้วยคำพูดที่แน่วแน่ ไม่ไขว้เขว เมื่อทีมได้ตามหลังเขาเนี่ยจึงรู้สึกว่าอุ่นใจค่ะ เหมือนกับเวลาที่เรามีหัวหน้าทีมที่มั่นใจในตัวเอง มีความมุ่งมั่นแน่วแน่เรารู้สึกว่าเอออุ่นใจมันจะต้องผ่านปัญหาไปได้ จนมีเพื่อนพ้องมากมายค่ะออกตัวตามแบบคามินะเต็มไปหมด แถมซุ้มเสียงเวลาคามินะพูดนะ มันจะดูแบบมี power แบบก้องกังวานแบบดูมีพลังมากอะเสียงเขาหนักแน่น เป็นเป็นคนที่แบบว่ากวนๆนะ แต่เสียงเขาเวลาพูดอะเขามั่นใจเขาหนักแน่น จึงไม่แปลกเลยค่ะ เมื่อกำลังสำคัญทางจิตใจของทีมกูเลนตายเนี่ย ทีมกูเลนเนี่ยเลยเสียขวัญเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อขาดคามินะไปเนี่ยมันเหมือนทีมเนี่ยขาดแรงที่จะก้าวเดินต่อไปเลยนะคะ เหมือนขาดที่พึ่งทางใจอะแถมตอนตายนี่ก็คือตายสู้สุดใจแบบสมศักดิ์ศรีมาก มีตอนตอนหนึ่งในอีกเจ็ดปีให้หลังค่ะ ที่คิตตันได้พูดถึงคามินะไว้ว่า ถ้าหมอนั่นยังอยู่คงพูดปลุกใจพวกเขาได้ดีกว่านี้แน่ๆ ตอนปลุกขวัญกำลังพลเนี่ยคำพูดหมอนั่นเนี่ยโดนใจสุดๆ ฉันอิจฉาเขาจริงๆ กล้าที่จะยอมรับในตัวเอง มีคนชอบบอกกันว่าลูกผู้ชายตัวจริงเนี่ยจะต้องหล่อเท่ เก็บความรู้สึกเก่ง และไม่เสียน้ำตากับอะไรง่ายๆ แต่คามินะไม่ใช่ลูกผู้ชายแบบนั้นค่ะ เพราะเขาไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยแหละเขาถึงกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้ คามินะเป็นคนที่ซื่อตรงต่อตัวเองและต่อความรู้สึกของตัวเองมาก เป็นคนที่มีภาพในหัวชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร ต้องทำอะไร แล้วก็มีเป้าหมายอะไร ภาพของคามินะเนี่ยที่ยืนประกาศกร้าวต่อหน้าอสูรยักษ์เนี่ยว่าเขาจะต้องชนะให้ได้ แบบมันดูเท่แล้วก็ดูมีพลังมากๆ ถึงแม้ในสายตาคนทั่วไปมันอาจจะดูบ้าดีเดือดสักหน่อยหนึ่ง แต่สุดท้ายทีมกูเลนเนี่ยก็ได้จดจำภาพนั้นเอาไว้เลยนะคะ เพราะเขาเนี่ยไม่เคยยอมแพ้เลยสักครั้งเดียว ภาพนั้นมันสะท้านใจมากเขาเนี่ยไม่ใช่ลูกผู้ชายเท่ๆที่หันหน้าคุยกับแสงอาทิตย์เพียงอย่างเดียว แต่เขาจะทุ่มเทกำลังทำทั้งหมดสุดแรงใจที่มีเลย และคามินะเองเนี่ยยังเป็นคนที่กล้าจะเสียใจ กล้าที่จะร้องไห้ กล้าที่จะเสียน้ำตา เหมือนตอนแรกๆเลยเนี่ยที่เขาเจอศพพ่อของตัวเอง ที่เคยออกมาจากใต้ดินเมื่อครั้งที่เขายังเป็นเด็กเนี่ย และตอนนี้เห็นเพียงแต่โครงกระดูกพ่อของตัวเองอะมีไอ้ที่ห้อยที่เป็นสัญลักษณ์ของพ่ออะคามินะก็จำได้ พ่อเนี่ยเป็นคนที่คามินะเนี่ยอยากจะเดินลอยตามและเป็นอย่างนั้นมากที่สุด และเขาก็ขึ้นมาจากใต้ดินเพื่อมาตามหาพ่อเช่นกัน แต่ตอนที่เขาเห็นนั้นพ่อนี่คือตายไปแล้ว กลายเป็นโครงกระดูก ยังไม่ได้เจอหน้ายังไม่ได้คุยอะไรกันเลย เขาก็หลั่งน้ำตาแล้วก็ร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวดมาก แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาเสียใจหรือหมดพลังแต่อย่างใดค่ะ คามินะเนี่ยกลับลุกขึ้นมาฮึดสู้และตั้งใจที่จะสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อ ซึ่งจุดเนี้ยมันค่อนข้างแตกต่างจากชิมอนมากๆ จำตอนที่คามินะตายแรกๆได้ไหมคะ ชิมอนนี่คือแบบโหซึมกระทือหมดกำลังใจไปนานเลย คือคามินะเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองและต้องพึ่งตัวเองให้ได้ เขาจะไม่เอาความรู้สึกของเขาเนี่ยไปยึดเหนี่ยวไว้กับใคร ถือว่าเป็นคนที่มองโลกได้แบบ สุดยอดอะเห็นหรือเปล่าคะว่าลูกผู้ชายที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่คนที่ฝืนเก็บความเจ็บปวดความรู้สึกของตัวเองเอาไว้แล้วฝังใจอยู่แบบนั้น แต่เป็นคนที่กล้ายอมรับความเจ็บปวดความผิดหวังแล้วก้าวต่อไปมากกว่า เชื่อมั่นในตัวคนอื่นเสมอ คามินะเนี่ยเป็นคนที่รักพวกพ้องและก็เชื่อมั่นในตัวพวกเขาเสมอ คามินะไม่เคยดูแคลนคนที่ด้อยกว่าตัวเองเลย กลับกันนะคะ เขาจะพยายามพูดถึงข้อดีของคนคนนั้น โดยที่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ทันรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองก็มีข้อดีนั้นด้วย แต่คามินะเนี่ยสามารถมองออกจากข้อที่แล้วเนี่ยที่เราบอกว่าคามินะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แต่เขาก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวคนอื่นเช่นกัน ดั่งคำฮึดสู้ที่คามินะจะใช้มาบอกชิมอนบ่อยๆว่า เชื่อมั่นในตัวฉันที่เชื่อมั่นในตัวนาย เป็นการบอกเป็นนัยๆว่านายเห็นฉันเป็นแบบเนี้ยเป็นคนที่นายเชื่อมั่น นายก็จงเชื่อใจฉันที่มองว่านายเชื่อใจได้สิ คามินะเนี่ยเชื่อใจในตัวชิมอนมาก เชื่อว่าชิมอนเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขาเป็นแบบทุกวันนี้ เหมือนในตอนที่ร่างคามินะเนี่ยมาปรากฏตัวในห้วงสำนึกของชิมอนตอนที่โดนสะกดจิต คามินะเนี่ยพูดกับชิมอนว่านายเป็นคนที่ทำให้ความบ้าของฉันเนี่ยเป็นจริง เป็นคนทำให้มันเป็นมากกว่าคำโอ้อวด แสดงให้เห็นเลยว่าเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลย แต่กลับรู้ว่าที่ตัวเองเป็นคามินะผู้ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้เนี่ยล้วนมาจากที่ทุกคนเนี่ยคอยผลักดันเขา เพราะความจริงคามินะรู้อยู่แก่ใจเขาว่าทีมเนี่ยต้องการพลังของทุกคน เขาคนเดียวทำเนี่ยมันไม่รอดหรอก เพราะงั้นเขาเลยต้องกลายเป็นเสาหลักให้คนอื่นได้ เป็นเสาหลักเพื่อให้คนอื่นได้เกาะค่ะ เกาะแล้วสามารถกล้าที่จะแสดงศักยภาพของแต่ละคนออกมาได้โดยไม่ต้องกลัว คือเหมือนกับคามินะเนี่ยทำตัวเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้กับทีมกูเลน แล้วทีมกูเลนเนี่ยเออก็จะกล้าที่จะทำอะไรที่ตัวเองทำได้ออกมา ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยความสามารถของคามินะเนี่ยสู้หลายๆคนในทีมไม่ได้เลย อย่างโยโกะเนี่ยก็ยอดนักยิงไรเฟิลเลยอย่างแม่น ลีลอนเนี่ยก็เก่งทั้งด้านสร้างการวิเคราะห์การวางแผนคือฉลาด คามินะเนี่ยเป็นแค่คนคนหนึ่งที่มีพลังใจอันแรงกล้า และออกไปเป็นฉากหน้าให้กับทีมกูเลนแค่นั้นค่ะ และนี่นี่แหละค่ะคือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้คามินะเนี่ยกลายเป็นลูกผู้ชายที่ยิ่งใหญ่แห่งทีมกูเลน มีอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือชื่อตัวละครทั้งสองตัวอย่างคามินะและชิมอนเนี่ยคือตัวอักษรคันจิตัวคามิของคามินะเนี่ยมันแปลว่าข้างบน เพื่อแสดงความหมายแฝงของการเป็นแบบลูกพี่ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีเป้าหมายที่จะอยากขึ้นไปบนผืนดินอยู่ตลอดเวลา ส่วนตัวอักษรคันจิตัวชิโมะในชื่อชิมอนเนี่ยหมายถึงข้างล่างค่ะ ก็ความหมายแฝงก็ตรงกันข้ามกับคามินะก็คือการแสดงถึงความเป็นลูกน้อง จบกันไปแล้วค่ะกับเหตุผลที่ทำให้ตัวละครตัวละครหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ไม่ถึงครึ่งเรื่องเนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากต่อทุกสำนึกนะของตัวละครอื่นๆ ถ้าใครยังไม่เคยดูเทนเกนทบป่ากูเรนลากันยูก็อยากให้ทุกคนไปหามาดูนะคะ ตอนนี้ Netflix เอามาลงเรียบร้อยแล้ว ซับไทยพร้อมดูได้ คือมันไม่ใช่เป็นแค่หนังแบบเหมือนกันดั้มมาต่อยกันต่อยกันต่อยกันนะ แต่ยูว่ามันค่อนข้างแฝงอะไรบางอย่างเอาไว้เยอะ ยูก็เลยอยากลองให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจลองดูนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสถึงตัวละครตัวนี้มันมีเสน่ห์มากๆกับคามินะลุยสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยูด้วยนะคะ และยูรู้ว่าหลายๆคนกำลังรอวิเคราะห์ตัวละครจากซีรีส์จีน เพราะฉะนั้นก็รออีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ยูกำลังติดปลดผนึกหัวใจหวนรักแบบกรี๊ดซื้อเฟิงมากๆ love ๆ เพราะฉะนั้นรออีกนิดนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย